TawanReview สวัสดีครับ ในกรณีที่เราซื้อเครื่องบินมานะครับ เป็นเครื่องบินมือสองเสร็จแล้วข้างในเนี่ย พอเราเปิดดู เขามี servo มาให้เรียบร้อย แต่ว่าเขาไม่ได้ต่อ receive มาให้ วิธีการต่อ receive จะทำยังไง ไปดูกันครับ เริ่มต้นนะครับ เราดูก่อนนะครับ เครื่องบินลำนี้มี servo กี่ตัว เราก็ดูนี่ มี servo ของ aileron นี่นะครับ1 2นี่2ตัวนะครับ หลังจากนั้นนี่มีตัวนี้ servo elevator ตัวที่3ลองดูด้านนี้ มี servo ของตัว rudder นี่4ตัว มี servo ทั้งหมด4ตัว แล้วเราก็ดูนะครับ เราจะเห็นว่าตอนนี้มี speed control เนี่ยจะมีสายมาเส้นหนึ่ง เราจะเริ่มต้นที่สายนี้ก่อนนะครับ เป็นเส้นแรก แล้วเราก็มองต่อนี่ยังมีสาย servo อีก3เส้นเนี่ย1 2 3 servo มี4ตัว แต่สาย servo มี3ตัว นั่นแปลว่ามีการเชื่อมแน่ๆ ซึ่งส่วนใหญ่จะพ่วงตัว aileron เข้าด้วยกัน อาจจะเป็น servo ตัวใดตัวหนึ่งในนี้นะครับ เริ่มต้นนะครับ เราใช้สายจาก speed control ตัวนี้นี่นะครับ เสียบเข้าที่ตัว receive ช่องที่3ก่อน มีสีขาว สีแดง สีดำ เอาสีดำลงล่าง เสียบเข้าช่องที่3นะครับ ช่อง1อยู่ข้างนี้นะฮะ ซ้ายสุด 1 2 3 4 5 ไล่ไปเรื่อยๆ เราเสียบเข้าช่อง3เสร็จเรียบร้อยนะครับ เราทำการ เปิดรีโมทคอนโทรลขึ้นมาเนี่ย แล้วเราตัดโฮไว้นะครับ เราตั้งขึ้นมาละ1ลำตัดโฮทิ้งไว้ก่อน จากนั้นต่อแบตเตอรี่ ตอนนี้เราต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ไฟเข้า เราจะเริ่มไล่เช็คทีละตัวนะครับ สิ่งที่เราจะต้องรู้นะครับ ช่องที่1คือ aileron ตัวนี้นะครับ ช่องที่2ของ receive เนี่ยคือ elevator ตัวนี้ แล้วช่องที่3เนี่ยก็คือ speed control คือเส้นนี้ ช่องที่4ก็คือตัว rudder ตัวนี้ เราลองหยิบสายมาเส้นหนึ่ง แล้วลองเสียบดูว่าตัวไหนขยับนะครับ เสียบเข้าไปที่ช่อง1ผมเสียบช่อง1ก่อน เห็นแล้วตัวนี้ขยับนะครับ นั่นแปลว่าตัวนี้มันคือ rudder เพราะฉะนั้นดึงสายนี้ออกมานะครับ แล้วเราก็เสียบช่องที่4 เราทำการทดสอบนะครับ ช่อง 4 คือตัวนี้นี่ยกซ้ายขวานี่เรียบร้อยแล้วตัวนี้นะฮะ ต่อไปนะครับ มีเส้นนี้อีกนี่ ยังมีอีก2เส้นนะครับคือเส้นนี้กับเส้นนี้ เราลองเอาเส้นนี้นะครับเสียบช่องที่1ดูนะครับแล้วดูว่า aileron หรือ elevator ที่ขยับเสียบเข้าไปนะครับเสียบช่อง1อ้าวตัวนี้ขยับ นั่นแปลว่าตรงนี้คือ servo ของ elevator ก็ย้ายดึงตรงนี้ออก เสียบเข้าช่องที่2แทนนะครับ elevator elevator ก็คือตัวนี้นะครับหรือที่เรียกว่า up down เนี่ย up down นี่ใช้ได้แล้ว ต่อไปตัวสุดท้าย เหลือสายอีกหนึ่งเส้นแน่นอนครับก็จะต้องเป็นตัว aileron ซึ่งมาเส้นเดียวเนี่ยก็คาดว่า2ตัวเนี่ยจะพ่วงนะครับโดยการใช้สาย Y สาย Y ก็คือเส้นนี้นี่นะครับ อันนึงเนี่ยเขาจะไปเสียบเข้ากับตัว servo ตัวนี้ สายด้านนี้จะเสียบเข้า servo ด้านนี้เลยเหลือปลายมาเป็นแบบนี้นะครับ เราเอาสายนี้เสียบเข้าตัว receive ช่องที่1นี่ หลังจากนั้นทำการเช็ค aileron นะครับก็คือโยกซ้ายขวานี่ได้เรียบร้อยแล้ว เสร็จเรียบร้อยนะครับ aileron elevator ยกขึ้นลง rudder ตัวนี้ สุดท้ายคือตัวคันเร่งนะครับตัวคันเร่งเนี่ย ให้เราจับตัวเครื่องบินเอาไว้ ตัดโฮก่อนอย่าเพิ่งเร่งนะครับตัดโฮแล้วลองเร่งเบาๆมอเตอร์หมุนไหม เสร็จเรียบร้อยตัดโฮ เราจะเช็คการทำงานของ servo ทั้งหมดว่าทำงานถูกต้องหรือเปล่านะครับเริ่มต้นที่ตัว aileron ก่อนนะครับ aileron เนี่ยจะโยกซ้ายขวานี้ กรณีโยกไปทางซ้าย aileron ฝั่งซ้ายจะยกขึ้น ฝั่งขวาจะก้มลงนี่นะครับโยกซ้ายเห็นไหมฮะฝั่งซ้ายยกขึ้น ฝั่งขวาก็ก้มลงเวลาเราคืนมาตรงกลางทุกอย่างจะกลับมาตรงกลาง เวลาเราโยกมาทางขวาขวาจะยกนะครับขวายกนี่ขวายก ซ้ายลง ถูกต้องเรียบร้อยนะครับ โยกข้างซ้าย aileron ซ้ายยก โยกขวาขวายกเรียกสั้นๆว่าโยกซ้ายซ้ายยกโยกขวาขวายก ต่อไป elevator ก็คือตัวนี้นะครับ ที่เรียกว่า up down เวลาที่เราต้องการ up นี่นะครับดึงลงโยกลงนี่เรียก up ด้านนี้จะยกขึ้น พอเวลาปล่อยจะกลับมาตรงกลาง เวลาเรากด down คือผลักไปข้างหน้านะครับ ตัวปลายนี่ก็จะลงเนี่ย down ลงถูกต้องนะครับ up คือตรงกลาง down up down up down ต่อไปคือ rudder นะครับ โยกไปทางซ้าย rudder จะต้องโยกไปซ้ายนี่นะครับ โยกซ้าย rudder ไปซ้าย ขึ้นตรงกลางกลับมาตรงกลาง โยกขวา rudder มาขวาถูกต้องนะครับ ซ้าย ขวา ซ้าย ขวา เช็คเสร็จเรียบร้อยตัวสุดท้ายคือตัวมอเตอร์นะครับ เวลาที่เราเร่งคันเร่งเนี่ย ลมจะต้องวิ่งผ่านตรงนี้ เราใช้มือเราแตะเบาๆ แล้วเร่งคันเร่งดูนะครับ ว่ามีลมผ่านมือเราหรือเปล่า เราปลดโฮนะครับ เร่งคันเร่งเบาๆจับไว้นะครับ เร่งเบาๆ เนี่ยตอนนี้มีลมผ่านมือเรียบร้อยนะฮะ เสร็จแล้วตัดโฮ แค่นี้เองง่ายๆ ลองทำดูนะครับ อย่าลืมฝากกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน บินให้สนุก TawanReview สวัสดีครับ